วันนี้ เราอยู่ที่ วังเวียง วังเวียงยามเช้านะครับ ฝนตก ดูภูเขา พอดีเราอยู่โรงแรม โดมอน โฮเทล เราอยู่เอาทางด้าน ภูเขา ด้านวิวฮะสวย ได้กลิ่นไอธรรมชาติ เช้าขึ้นมาก็จะเห็นเป็นแบบนี้ฮะ ขณะนี้แปดโมงกว่า เอ้ยขอโทษเจ็ดโมงครึ่ง ฝนตก พอดีเรามาโรงแรมเต็มนะชั้นสาม เราเลยได้ชั้นสองมันก็เลยวิวเห็นบ้านเห็นหลังคา สวยครับ วันนี้ว่าจะเดินไปตลาดก็ไม่ได้ไปนะเพราะฝนมันตก เราก็ นอนเล่นอยู่ในห้องก็แล้วกัน ดูวิวดูธรรมชาตินั่งบนระเบียง อ่า ระเบียง นี่ครับระเบียง โรงแรมนี้มีระเบียงนะนั่งชมวิว ทานอาหาร อันนี้ก็ในห้องนะครับ ห้องทางฝั่งนี้ก็คือราคา สองแสน ถ้าด้านฝั่งกันนู้นนะฮะด้าน ด้านหน้า ก็แสนห้าก็โอเคใช้ได้อยู่นะครับ เนี่ยครับ ที่นอนก็ เป็น เตียงใหญ่แล้วก็เตียงเล็ก ที่วังเวียง ในเวลาตอนเช้า เจ็ดโมงครึ่ง ฝนตก ครับ แค่นี้ก่อนนะครับ บอลลูน โอ้ใหญ่ สวย พรุ่งนี้อยู่ต่อไปอีกวันไหมเนี่ย นะ บอลลูน หลายลูกนะ ไอ้ตรงบอลลูนนี่มีที่ขึ้นหลายที่ ใช่ เสียดายนะไม่เราไม่มีกล้องขยายเอามาเนาะ ที่ขยาย ซูมเข้ามาใกล้ๆนะเอ้ได้นี่ ได้ไหมได้นี่ รุ่นรุ่นรุ่นของเธอได้นี่
ได้
อืมเอาของเธอด้วยดีกว่ามาผสมผสานกัน โอ้โหสวยอันนี้ลูกใหญ่จังเลยสวย อันนี้สวย น่าจะขึ้นลงเนี่ยประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง ใช่ ไอเราพวกสวนี่กลัว <laughs> ไม่กล้าขึ้น ต้องซื้อกล้องไอ้แบบคอมแพคเห็นมั้ย ซูมได้ เนาะ ขึ้นไปใหญ่ อันนี้ก็ถ่ายให้ดูนะครับ แล้วถ่ายถ่ายถ่ายกล้องได้ไหม ถ่ายได้แล้วตรงไหนกดตรงไหน
เครื่องนั้น ต้องจับตรงพับแปะ
อ่าโอเค
ไม่ไม่เพิ่มแสงเหรอ
เพิ่มเลยไม่รู้ เออ อ่ะแล้วเป็นวิดีโอไหมเนี่ย ต่อวิดีโอทำไง
วิดีโอก็คุณก็เปิดอยู่
อ่ะ โอเค stop อยู่ไหนครับเมื่อยแล้วครับ stop
นี่ไงอยู่ตรงนี้
ปิดเลยใช่ไหม
ใช่